มาแล้ว Youpik 11 12 โปรโมชั่นว้าวแค่ไหนมาดูกัน สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องในตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูโปรโมชั่นว้าวๆนะครับของทาง Youpik นะครับ ซึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าว้าวจริงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่เคยโหลด แล้วก็ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ ก็ลงทะเบียนตรงนี้รับคูปองไปเลยทันที 30 บาทนะครับ เสร็จแล้วเอาไปช็อปได้เลยนะครับได้เอาไปเป็นส่วนลดได้เลยทันทีนะครับ โอเค ทีนี้มาดูโปรโมชั่นว้าวว้าวแรกก่อนนะครับว้าวแรกก็คือนี่เลยครับ โปรโมชั่นสมัครเป็น Youpikker นะครับ ปกติ 999 บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ 499 บาทนะครับ ท่านที่ไม่เคยได้รับส่วนลดเลย จะเอาส่วนลด 30 บาทไปลดตรงนี้ได้ ก็จะเหลือแค่ 469 บาทได้สินค้าไปใช้ 1 ชิ้น มาดูว้าวที่ 2 นะครับ นี่เลยดูตรงนี้เลยนะครับเนี่ยว้าวนี่เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ เยอะแยะมากมาย มีคูปองให้เราเลือกเก็บนะครับ เก็บเข้าไปนะ เก็บได้หมดทุกอันเห็นไหมครับ เก็บได้หมดแต่ว่าเราก็ต้องไปซื้อสินค้าตามแบรนด์ที่เขาจัดโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เราสามารถดูคูปองทั้งหมดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูสินค้าการันตีว่าถูกคำว่าสินค้าถูกสุดอ่ะคลิกเข้าไปดูนะครับ สินค้าถูกสุดก็คืออันนี้ครับ สินค้าที่เขาเอามาจัดโปรโมชั่นเพียงแค่อย่างมือถือเครื่องนี้นะครับ 1,111 บาทเห็นไหมครับ เครื่องปรับอากาศเห็นไหม1,111 บาทเนี่ยจากราคา 2,900 2,900 อย่างเงี้ยนะครับ 4,900 เห็นไหมเขาก็จะเอามาจัดโปรครับเนี่ยนะครับ แล้วก็อย่างอันนี้เป็นทีวีหมดหรือยังเครื่องนี้หมดแล้วเห็นไหมครับ หมดเร็วมากนะครับ ทีวีกี่นิ้วเนี่ย65 นิ้ว 65 นิ้ว 11,000 อ่ะคิดดูแล้วกันนะครับมันสุดติ่งอ่ะอะไรอีกอ่ะเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่สินค้าตอนนี้ในช่วงโปรโมชั่นแรกเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีมาเติมอีกครับคราวนี้เขาก็ต้องรอเป็นจังหวะจังหวะนะครับ อันนี้ก็คือ 11 บาทนะย้อนออกมาก่อน มีอะไรอีกเนี่ยนะครับ เราก็เลื่อนลงไปดูเรื่อยๆนี่คือสินค้านะครับ ที่เขาบอกว่าถูกการันตีนะครับ เลื่อนลงมาอีกก็จะมี item นะครับลดแรงต้องโดนอย่างเช่นอันนี้ iPhone 11iPhone 11 นะครับ ราคา 19,999 บาท ตัวนี้ผ่อนได้ด้วยนะครับ ผ่อนได้ด้วยนะครับเลื่อนลงมาอีกเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าราคา 1,111 บาทสินค้าราคา 11 บาทนะครับ แล้วก็ที่สุดว้าวก็คือวันนี้เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นก็คือ Youpikker เนี่ยนะครับ Youpikker รวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ วันนี้ได้ 11,111 รหัสเนี่ยเขาจะสุ่มแจกนะครับรถยนต์นิสสันมาร์ชมูลค่า 20,000 กว่าบาทเอาไปให้เราได้ขับฟรีกันก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยนะครับ Youpik Choice เนี่ยนะครับ 11,111 รหัสเนี่ยจะเกิดขึ้นไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับที่เขาเอามา ลดนะครับแล้วก็ไอเทมพวกติดดาวสินค้าติดดาวเนี่ยเขาก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดูได้ นะครับนี่เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับก็จะมีไอเทมสินค้าใหม่มาแรงก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้า กระแสสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาใหม่เนี่ยเราก็สามารถที่เข้าจะมาดูไอเทมตรงนี้ได้นะครับผมขอไม่เจาะลงไปลึกนะครับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ ดูว่าแอปพลิเคชัน Youpik มีอะไรเนี่ยคือคุณ สแกนลงทะเบียนตรงนี้30 บาทคุณได้รับฟรีแน่นอนแล้วก็เข้าโหลดแอปพลิเคชันใต้ลิงก์วิดีโอนี้คือเข้ามาใช้ได้เลยฟรี ไม่จำเป็นต้องอัปเกรด ไม่จำเป็นต้องอัปเกรด หรืออะไรเลยแค่อยากซื้อก็เข้ามาซื้อสินค้าได้เลยตามโปรโมชั่นนั้นๆนะครับตามโปรโมชั่นนั้นอันนี้ก็คือสินค้า11 บาทนะครับก็คือสำหรับคนที่เป็น Youpikker สำหรับคนที่เป็น Youpikker นะครับแล้วซื้อสินค้า Youpik Choice 99 บาทเมื่อตอนที่เขามีโปร Youpik 99 คุณก็มาซื้อที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเลื่อนลงไปอีกเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าพรีเมียมสินค้าพรีเมียมก็คือสินค้าแบรนด์นั่นเองอย่างเช่น กาลิเย่นะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมมีโค้ชมีหลุยมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยกดเข้ามาดูนะครับเห็นไหมมีน้ำหอม CK มีอะไรเนี่ยนะครับ บางน้ำหอม <laughs> น้ำหอมผมไม่รู้จักงี้นะต้องบอกอย่างนี้ ราคาเด็ดวันเดียวเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีสินค้าอย่างตัวเนี้ยตอนนี้ที่ติดกระแสมากนะครับแล้วก็พวก เสื้อชุดกันหนาวเห็นไหมรองเท้าอันนี้รองเท้าคู่นี้ตอนนี้เหลือถูกมากนะครับเหลือแค่นี้เอง นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสินค้า Youpik Choice ที่ มีมา แค่นี้แล้วก็เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่ามาใหม่สินค้ามาใหม่แล้วก็ที่ติดแชร์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสินค้าแบรนด์ดังนะที่เขาเอามา จัดร่วมจัดโปรนะเนี่ยสินค้าพวกนี้เรารู้จักกันหมดเลยใช่ไหมเขาก็มาจัดโปรนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก หมวดหมู่ที่มีการลดราคาเนี่ยเราก็เข้ามาดูตามหมวดหมู่บ้างแล้วก็อันนี้ก็สินค้าสุดปังก็คือสินค้าสุดปังตรงนี้มันจะเป็นสินค้าที่มียอดการสั่งซื้อเยอะนะครับต้องบอกแบบนั้นสินค้าเนี่ยมันก็จะมียอดการสั่งซื้อเยอะเนี่ย นะครับหมดแล้วนะครับอันนี้คือส่วนของโปรโมชั่นที่อยู่ในหมวดหมู่แคมเปญนะครับแต่นี้มันก็จะมีข้างล่างนี้มีเมนูให้เราเลือกเล่นอีกเราก็ลองจิ้มเข้าไปดูกันได้ทีนี้ย้อนออกมาอีกนิดนึงนะครับย้อนออกมาอยู่ในส่วนของ Menu bar ข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีสไลด์สไลด์สไลด์อยู่เนี่ยเราลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะมีโปรโมชั่นของสินค้าแบรนด์ต่างๆ เข้ามา เราเข้าไปกดเล่นดูได้นะครับ อันนี้ล่ะมีอะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นสินค้าเห็นไหมครับ สินค้าพวกL'Oreal เห็นไหมครับ มี L'Oreal มีอะไรเงี้ยที่เรารู้จักกัน เราก็เข้ามารับคูปองไปก่อนเลย เก็บคูปองได้เลยนะครับ มันจะมีคูปองแจกแบบเยอะมากนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหม มี GQ ด้วยนะครับ มีGiordano นะครับ มี อะไรอะออโนโนนะครับ มี อะไรหลายอย่างนะครับ <laughs> ลองเข้ามาดูมันมีเยอะนะบางทีอ่ะบางทีจนแบบเฮ้ย แม่งสินค้าแม่งเยอะจริงอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีคูปองลดแล้วก็มาซื้อสินค้าได้นะครับ แบรนด์ดัง ๆ อันนี้เป็นสินค้า 11 บาท นะครับสำหรับคนที่เป็น Youpik Choice แล้วก็อันนี้ คือ ว้าวมากคือมีคอนโดมาขายแล้วนะ <laughs> คุณขายคอนโดได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ Youpik เขาทำความร่วมมือกับตัว Bigo Live นะครับแล้วก็อันนี้เป็นรวม item ต้องมี ก็จะเป็นสินค้าที่เขาเอามาจัดราคา 99 บาท หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เข้ามาซื้อได้ อันนี้เป็นเรื่องของการแชร์นะครับ ใครแชร์เยอะได้เยอะได้เงินนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ไม่รู้ว่า Youpikker คืออะไรก็เข้ามาคลิกที่ลิงก์นี้ได้นะครับ ว่า Youpikker คืออะไรอ่ะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลของ โปรโมชั่นนะครับYoupikker Youpik นะครับ 11 12 ซึ่งเขาจะจัด 2 วันนะ วันที่ 11 แล้วก็วันนี้กับวันพรุ่งนี้ คุณเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลย ต่อให้คุณไม่ได้เป็น Youpikker นะครับ คุณแค่เป็น member โหลดแอปพลิเคชันแล้วเข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถได้รับส่วนลดต่างๆ พวกนี้หมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดคูณ 2 ก็คือ ให้คุณเนี่ยนะครับ ไปอัปเกรดเป็น Youpikker พอคุณอัปเกรดเป็น Youpikker 499 แล้วเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีคอมมิชชั่นอีกนะ อันนี้ก็คือถ้าเราเข้ามาซื้อสินค้าตรงนี้เนี่ย นอกจากว่าเราจะซื้อในราคาปกติแล้ว เรา จะได้ทุกครั้งที่เราซื้อเราจะได้เงินคืน เราจะได้คอมมิชชั่นคืนกลับมา อาจจะดูไม่เยอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อสินค้าที่ เราซื้อสินค้าหลาย ๆ รายการรวมกัน เราก็ได้เงินคืนหลักร้อยเหมือนกันนะครับ เราซื้อสินค้าหลักพันเราอาจจะได้เงินคืนหลักร้อย ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ต้องลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากเอาไว้ครับ ท่านใดที่กำลังจดจดจ้องจ้องนะครับ ไม่ต้องจดไม่ต้องจ้อง ไม่ต้อง มองนะครับ โหลดแอปพลิเคชันแล้ว ลองมาเล่นดูได้เลยครับ เพราะมันเล่นได้ มันโหลดได้ฟรีเล่นได้ฟรีนะครับ แล้วท่านใดอยากทำธุรกิจอยากขายของกับ Youpik นะครับ ก็มาร่วมทีมงานกัน แล้วก็มาขายของออนไลน์ด้วยกันเนาะก็ฝากไว้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสายช็อปสายแชร์ทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ใน 11 12 กับ Youpik แล้วกันนะครับ ก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ โอเคแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ